สวัสดีครับ อยู่กับผมครับบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้บุญรอดพามาดูทีมงานของตะตุงครับ หรือทีมงานหกล้อดั้มกีนครับ อ่ะรอบที่แล้วบุญรอดมานี่ ยังอยู่ชั้นบนนะ วันนี้มาลงข้างล่างแล้ว โอ้โห จะขึ้นไหวกันไหม ดูท่าทางนี่คงจะไหวหรอก เพราะว่า ลอยนี่ขึ้นมาได้แล้วครับ โอ้โหเสียดาย สวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าเกาะครับเจ้าเกาะ คนขับของหกล้อดำกีนครับ เขาว่าเขาย้ายมาเมื่อวานตอนเย็นบอกว่าได้คนละเที่ยว เช้ามานี่ก็ ทำงานต่อครับดูครับโอ้โหสงสัยจะขึ้นง่ายแล้วมั้ง จะลั่นไหมท่อจะลั่นไหม ก็บอกแล้วว่าบ่อลูกนี้ ได้ลงชั้นสองแน่ ดูดิ สบายสบายเลยฮะ โอ้โห ขึ้นแทบจะไม่ค่อยได้เหยียดเท่าไหร่เลย นี่อุตส่าห์มาแต่เช้าแล้วนะ มาแต่เช้าแล้วว่ากะว่าจะมาดูขึ้นบ่อว่าขึ้นกันไหวไหม ผลสุดท้ายแต่งทางจนขึ้นได้แล้วครับ นี่เอาหน้าดินแห้งๆมาปูลงครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า ว่าจะขุดลึกขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปหาช่างเขียว แหม ช่างเขียวนี่แก มาทำงานแต่เช้าเลยนะ บ้านของช่างเขียวนี่ห่างจากบ้านบุญรอดแค่กิโลเดียวเอง โอ้โหมาทำงานแต่เช้าเลย พี่เดียว และครูสระนี่ไม่แต่งเหรอ ครูสระนี่ไม่แต่งเหรอ ฮะ ดินครูสระเนี่ยไม่ไม่แต่งเลย เอาไว้แต่งทีหลัง ไอ้ผมก็นึกว่ากองไว้อย่างนี้ อ๋อ กินข้าวยัง นี่ขุดไม่ความลึกลึกเยอะไหม เออ เอาสุดบูมเลย ตักช้า อ้าวคันนั้นเป็นอะไรล่ะ แค่กระบะดำดินเปียกดิ ดินปีกระบะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเจ้าเหลืองอารามนี่ขอแคะกระบะก่อน อ้าวงานนี้ ออกกำลังกายอีกแล้วกล้ามเป็นมัดๆอีกแล้ว มันเปียกหรือไงดินนะ อย่าไปดูใกล้ๆ เปียก ดูแล้วก็ไม่น่าเปียกเท่าไหร่หรอก กว่าจะขึ้นได้ยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากฮะ
มันแห้งแล้วเนาะ
เออมันแห้งแล้ว
มาก็ มันยุบตรงใน ปากบ่อนี่
ใช่มันมีรอยยุบหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเรารอให้ เจ้าเหลืองอารามเราแคะกระบะดำก่อน ดินติดเต็มฮะ ดินมันเปียกเหนียวเปียก อ้าว เจ้าเหลืองอารามแคะดำเสร็จแล้วเจ้าแซกแคะต่อเอาดูเอาดินกองขนาดนั้นนะ เกือบจะบุงกีครึ่งแล้วมั้งหรือสองบุงกีนะ ที่ล่วงลงไปอยู่ ที่แคะดำออกมานะครับกองเอาไว้แหละเกือบสองบุงกีได้มั้ง โอ้โห ดินมันเหนียวเปียก อ่ะยังคงวิ่งสี่คันเหมือนเดิมนะครับทีมงานดัมกีนี่ วันนี้ ผู้จัดการขับรถเองเลยนะครับ เนื่องจากว่า พี่เนียวหรือคันสีเขียวอ่ะพาพ่อไปหาหมอเลยให้เจ้าแซกผมเซอร์ขับให้ ส่วนผู้จัดการ ก็ผู้จัดการมิมก็ขับของตัวเองเลย วันนี้ พี่เนียวติดธุระนะครับเลยขับรถเองเลยผู้จัดการวันนี้ จะเอาลึกไหมช่างเขียวบอกว่าไม่อยากเอาลึกมันช้า กว่าจะตักขึ้นได้ยกได้มันช้า อย่าดูเอาว่าจะลึกไม่ลึก อ่ะมารอกันแล้วครับ ไม่รู้ว่าวิ่งกี่เที่ยวทีแค่ดำทีฮะ ดินมันติดกระบะ โอ้โหได้ดินอย่างนี้ไปถมที่นะเต็มไวดีเลยนะ ดินดันๆแบบเป็นก้อนแบบนี้ เมาถมที่สบายเลยฮะ บ่อรูปตัวนี้ก็จะ หักเหลี่ยมหน่อยนึงนะเพราะว่าติดต้นไม้นี่ฮะเจ้าของก็เก็บเอาไว้โอ้ไปทำเฟอร์นิเจอร์ทำเตียงได้สวยนะต้นเนี้ย ต้นประดู่หรือเปล่า อ่ามีการทิ้งเบิร์มไว้นะฮะนี่เนื่องจากว่าช่างเขียว ขุดบ่อไม่เอียงมากเท่าไหร่ก็อาศัยว่าทิ้งเบิร์มไว้ข้างล่างอีกชั้นหนึ่งนี่เป็นมุมแบบนี้นะฮะ กันดินพังครับกันดินพัง ถ้าเอียงมากไปปุ๊บ มันก็จะทำให้ได้ดินน้อยนะ นี่แหละวิธีของคนขับแม็คโครแต่ละคนครับแต่ละเจ้า จะใช้สูตรนี้แหละ ไม่เอียงครับไม่ slope เอียงเลยจะทิ้ง berm ไว้ข้างล่างเอาอีกชั้นหนึ่ง อ้าวเต็มแล้วครับเต็มแล้ว ไอ้คูสระที่กองกองไว้เนี่ยอย่ามาเกลี่ยนะอย่าเกลี่ยให้เดี๋ยวช่างเขียวจะจัดการให้แต่งให้ครับโอ้ทำมากองไว้งี้ดูน่าเกลียดเลย บ่อแล้วไม่แต่งคูสระนี่ดูน่าเกลียดเลยนะ เหมือนล้างรถแหละไม่ถ้าไม่ล้างล้อก็ดูยังไง ดูยังไงอย่างนั้นแหละเหมือนกันครับขุดบ่อก็ต้องปั้นคูให้สวยสักหน่อย อ่ะเริ่มทยอยลงมากันแล้ว โอ้สบายสบายครับ ทีแรกนึกว่าจะมีลั่นอาจจะมีลั่นหน่อยๆตอนช่วงแรกๆแต่ตอนนี้ทางอยู่ตัวแล้ว แน่นแล้วเหลือแต่ยุบตรงนั้นหน่อยเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วฮะ อ่ะถอยลงมาอีกถอยลงมาอีก ช่างเขียวนี่ก็ขุดบ่อได้สวยนะ แต่เรื่องการปัดด้านข้างแกก็ยังว่าแหละ ไม่ต้องให้ละเอียดมากครับแค่นี้น้ำขังก็ท่วมแล้ว พอดู เป็นรูปร่างก็พอแล้วครับ นี่ จับเหลี่ยมจับอะไรได้สวยงามมากเหมือนกันครับช่างเขียวนี่ขุดบ่อ อ่ะ อ้าวดูท่อดิ ซ่อมมาแล้วเปลี่ยนแล้ว โอ้โหวันนั้นมาถ่าย วันนั้นมายังเห็นเอาไม้รัดอยู่เลยท่อไอเสีย วันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาออนเดิมมาใส่แล้วครับไม่มีไม้มารัดแล้วเห็นไหม เออลืมสังเกต วันก่อนยังเอาไม้มารัดเลย นี่แสดงว่าซ่อมท่อไอเสียเรียบร้อยแล้วเอาของเก่ามาใส่แล้วฮะ อืม อ่ะเต็มยางครับเต็มยาง โอ้โห ใส่เหมือนเดิมเลยนะ จะไหวไหมเนี่ย ดูดิ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับทางมันอยู่ตัวแล้ว อ่ะเคลื่อนตัวไปแบบสบายๆเลย อ่านี่นี่ขี้เคนนะขี้เคนนะ ดินเปียกนะเอากันน้ำไว้กันน้ำไว้เอาออกก่อน เอาไปหน้างานนี่คนขับรถไถถามหาเนี่ยตักมาได้ยังไงดินเปียกๆ อ่ะวันนี้บุญรอดก็มา หาเจ้าเขียวมรกตบอกแล้วว่าถ้าอยู่ใกล้ๆบุญรอดเมื่อไหร่แหละได้เห็นเจ้าเขียวมรกตทุกวันแน่ แต่ถ้าไปทำงานที่อื่นคงจะไม่ได้ถ่ายหรอก เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้ บุญรอดดั้มทีมสวัสดีครับ